เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเลยสีเล็กอยู่นะครับบ้าน สวยพื้นที่กว้างบรรยากาศดีด้วย เงียบสงบครับไม่แออัดไม่วุ่นวายหมู่บ้านเงียบสงบ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกบ้านพร้อมอยู่ได้เลยนะครับ มี3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว2ที่จอดรถนะครับมีพื้นที่เริ่มต้นให้ตั้งแต่48ถึง90ตารางวาเลยนะครับก็สามารถเลือกพื้นที่เลือกแปลงกันได้ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านเริ่มต้นที่125ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นเพียงล้านกว่าๆเท่านั้นเองบ้านเดี่ยวครับเริ่มต้นเพียงแค่ล้านกว่าๆเท่านั้น ของแถมเพียบนะครับแถมให้ทั้งหลังหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย สวยๆคุ้มๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ใช้วัสดุอย่างดีทั้งหลังนะครับห้องน้ำปูกระเบื้องยันข้างฝาเลย สวยงามมากห้องโถงใหญ่ๆ แถมผ้าม่านกรองแสงทั้งหลังฝักบัวเรนชาวเวอร์ วางฉนวนกันความร้อนใต้หลังคาด้วยวางระบบกำจัดปลวก และยังแถมถังน้ำปั๊มน้ำด้วยนะครับฟุตบาทรอบบ้านเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานเตาแก๊ส แถมครบ แอร์ 12,000 BTU 1 เครื่องเครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง เฟอร์นิเจอร์ครบชุดเลยครับ โต๊ะทานข้าวโซฟาตู้กลางชั้นวางทีวีและอย่างอื่นอีกหลายอย่างเลยหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับมาในตัวเข้าอยู่ได้เลยบ้านสวยพร้อมอยู่ บรรยากาศดีแปลงนี้อยู่โซนท่ารั้วสันปูเลยครับเชียงใหม่ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ติดต่อโดยตรงได้เลยคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ